สวัสดีครับ ผมโก Watin Thakanha นะครับ วันนี้นะฮะเราจะพาทุกท่านนะครับมาทดลองขับรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าที่นี่นะครับที่รัชดาวันนะครับก็จะได้มีรถไฟฟ้าหลายๆหลากรุ่นนะครับ มาให้หลาย ๆ ท่านที่ชื่นชอบ หรือว่าอยากจะ ทดลองขับเนี่ยมีมาให้ลองนะครับก่อนตัดสินใจในการซื้อนะครับ มาดูรุ่นแรกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Aion นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ซึ่งเราเอามานะครับมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัวท็อปนะครับ แต่ตัวนี้เรามีตัวท็อปให้ทดลองนะครับ รวมถึง Ioniq ไฟว์นะครับ ตัวนี้เรามีมาให้ท่านลองเป็นตัว Performance เลยนะครับทั้งสองตัว นะครับ น้องเล็กก็มีนะครับ น้องเล็กทางนี้เลยครับ ตัว Honda E นะครับ ตัว Honda E ตัวเล็กนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้น่ารักมากขับสะดวกสบายและมีความคล่องตัวเวลาที่อยู่ในเมืองนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ นี่ตัวนี้ตัวแมวเหมียวนะครับ ซึ่งเราเจอกันตัว นะครับ Good Cat นะครับ Good Cat ตัวธรรมดาและรวมถึงตัว ศูนย์เจ็ด นะครับ ตัว Performance ซึ่งตัวนี้นะครับตัว Performance เป็นตัวขับสี่นะครับ ตัวนี้เรามีให้ลองด้วยนะครับ รวมถึง Volvo นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านบอกว่าชื่นชอบรถยุโรปก็ตัว Volvo เราก็มีให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เราบอกได้นะสองตัวที่เอามานี่คือตัว High Performance นะครับ ทั้งสองตัวเลย ดังนั้นถ้าเกิด หลาย ๆ ท่านนะครับ สนใจที่อยากจะทดลองขับนะครับ บอกได้เลยว่าที่นี่นะครับ เราเริ่มกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับจนถึง ยี่สิบหก นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบและสนใจนะครับ มาลองได้ที่ อี วี มี นะครับ ตัวนี้ครับสำหรับรัชดาวันนะครับ เป็นการทดสอบ test drive สำหรับคนที่ชื่นชอบรถไฟฟ้า แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ